เปิด หก คู่รักคนดังเต้นด้วยกันอย่างสนุกสนาน นอกจากจังหวะหัวใจจะตรงกันแล้ว จังหวะการเต้นก็ยังเข้ากันสุดๆ ทำเอาคนดูอยากจะลุกขึ้นมาเต้นตามเลยล่ะค่ะ คู่ที่ หก มาริโอและจันจิ แม้ว่าจะไม่ค่อยลงรูปคู่ด้วยกันให้เห็นผ่านทางโซเชียลมีเดีย แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีโมเมนต์น่ารักน่ารักมาให้เห็นเลยเสียทีเดียว เพราะบางทีทั้งสองก็จับมือกันออกมาเต้นหวานๆให้คนติดตามได้ชุ่มชื่นหัวใจแบบหอมปากหอมคอ ซึ่งก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าสเต็ปการเต้นของจันจินั้นไม่เป็นสองรองใคร ส่วนลีลาการเต้นของมาริโอก็ไม่ธรรมดา แสดงสีหน้าท่าทางได้เท่สุดๆ แต่ก็น่าเอ็นดูในเวลาเดียวกัน
Baby, calm down, calm down. Yo, this your body, it puts in my heart for lockdown.
คู่ที่ ห้า อาเล็กและโบ เหมาะสมกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ควงกันมาทำ challenge เต้นได้น่ารักมาก โชว์สเต็ปหวานแต่ละช็อตบอกเลยว่าแฟนเขาแต่เราเขิน สมกับเป็นคู่คลั่งรัก number one จริงๆ แถมเนื้อเพลงของโบก็ยังเข้ากันสุดๆ แนะนำให้เป็นแฟนเรา งานนี้ไม่มีใครจะเหมาะมาเต้นกับโบเท่าอาเล็กแฟนตัวจริงแล้วแหละ
ถ้าจะอยากได้คนที่ดีก็ต้องมีแฟนเป็นเรา
ทั้งท่าเต้นเอ้ย สายตาเอ้ย ดูสวีทเหมือนซ้อมไปเต้นในงานวิวาห์เลยทีเดียว เป็นคู่ที่อยู่ด้วยกันแล้วดูมีความสุขเป็นตัวเองมากๆค่ะ คู่ที่สี่ ณเดชน์และยาย่า คู่นี้ก็น่ารักและเป็นธรรมชาติมาก ช็อตที่ณเดชน์ขอยาย่าแต่งงานแล้วจับมือกันเต้นท่ามกลางบรรยากาศดีๆ คืออบอุ่นจริงๆ เหมือนกำลังดู rerun หัวใจอัคนีอีกรอบ ไม่คิดเลยว่าจากคู่จิ้นในวันวานจะเดินทางมาสู่คู่จริงในวันนี้ แถมรักยังมั่นคงและยืนยาว ฉากตอนควงแขนกันเต้นในละครคือสมบูรณ์แบบ feel เจ้าชายเจ้าหญิงมาลงฟอ ขณะที่ตอน dance ในชีวิตจริงก็ดูสดใสซุกซน มีความทะเล้นปนฮา เรียบง่ายและลงตัวที่สุดค่ะ คู่ที่สาม พี่พีทและแก้มบุ๋ม เป็นที่ทราบกันดีว่าถ้ามาทางเต้นหรือร้องเพลงพี่พีทไม่ถนัดจริงๆ ตรงข้ามสุดขั้วกับแก้มบุ๋มเพราะนั่นคือทางของเธอ ไม่ว่าจะชวนสักกี่ครั้งพี่พีทก็ไม่ใจอ่อนสักทีแต่ยอมมายืนอยู่ข้างๆคุณแฟน มองแก้มบุ๋มวาดสเต็ปแบบไม่วางตา เห็นรอยยิ้มแล้วก็รู้เลยว่า ถึงข้างนอกพี่พีทจะนิ่ง แต่ใจเต้นดุกดิกอยู่ใช่ไหมล่ะ บอกเลยโมเมนต์ที่พี่พีทสลัดความเขินมาเต้นแต่ละทีลีลาก็น่ารักไม่เบาทำเอาหลายคนรุ้นว่าในงานแต่งของทั้งสอง พี่พีทจะจัดซีนเต้นรำหรือร้องเพลงเซอร์ไพรส์แก้มบุ๋มบ้างไหมนะ คู่ที่สอง เจเจและต้าเหนิง เต้นคู่ออกมาได้น่ารักมากท่าเต้นคือกำลังดีเหมาะสมกันไปหมด ทั้งความสูงความขาวความหมวยความตี๋ เรียกได้ว่าพวกเขาเกิดมาเพื่อคู่กันเลย นอกจากท่าเต้นจะชวนมองแล้วเสียงร้องของเจเจและต้าเหนิงยังฟังเพลินมีเสน่ห์ไปหมด
อยากเป็นคนที่
ยิ่งแววตาที่เจเจมองต้าเหนิงตอนร้องเพลง คือเหมือนเขากำลังบอกรักกันอยู่ สายตาเป็นหน้าต่างของหัวใจทำเอาคนฟังเขินแทนเลยล่ะค่ะ คู่ที่หนึ่งนายและใบเฟิร์น จากที่เห็นซีนซ้อมเต้นรำในละครแล้วทำเอาคนฟินทั้งประเทศ บอกเลยว่านั่นแค่น้ำจิ้มเพราะชีวิตจริงหวานกว่านั้นไปอีก ถึงจะไม่ค่อยได้เห็นทั้งคู่ออกมาเต้น ติ๊กต็อก ด้วยกัน แต่โมเมนต์ที่นายร้องเพลงอยู่บนเวทีแล้วใบเฟิร์นยืนเต้นเชียร์หวานใจอยู่ก็เกินต้านมาก
ยังลงไม่เชื่อใครฉันนี่มันห่วงใยและเธอแน่จริง
ส่งความรักให้กันตลอดเวลา ดุกดิกน่ารักดูไปยิ้มไปเลยทีเดียว คู่นี้เขาเคมีดีงามจริงๆค่ะ